ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับหลังจากที่อัปเดต patch ไปนะครับก็มีของใหม่แล้วก็อัปเดตเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับก็ผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชอบอย่างหนึ่งในการอัปเดตใหม่นั่นก็คือจะเป็นโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งโซนฟรีสไตล์เนี่ยมันจะมีไอเทมมาใหม่นะครับจะเป็นเหมือนแบบที่ก่อสร้างนั่นเองนะครับเราสามารถแบบสร้างบ้านสร้างอะไรเลอะเทอะมากนะครับนี่คือแบบ ผมคนนึงที่แบบลองไปเล่นดูแล้วก็ปั่นนะคุณผู้ชมครับแบบเออแต่ก่อนก็คือแบบคุยกันอะไรนี่ก็ไม่สามารถคุยกันได้เลยนะครับเพราะว่ามันปั่นกันมั่วหมดเลยนะครับคุณผู้ชมแบบสามารถสร้างบ้านก่อสร้างต่อรอยอะไรประมาณนี้แหละผมว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไม่ชอบนะครับเออผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าแบบเออมันไม่มีจำกัดอะว่าเราจะตั้งตรงไหนตรงไหนแต่นี่คือแบบตั้งสเปะสปะตั้งปนกันไปหมดนะครับทับคอกันอะไร โคตรน่ารำคาญเลยนะบางทีผมว่าอัปเดตใหม่นั้นนี่ก็น่าน่าคิดอยู่นะว่าเขาอาจจะปรับแก้อะไรสักอย่างหรือว่าเอาออกหรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูต่อไปนะเดี๋ยวคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนที่แบบเออเป็นสายหม้อนะเข้าไปก็ว่าจะคุยกันสักหน่อยแต่มาสร้างบ้านสร้างบงสร้างบ้านอยู่ในฟรีสไตล์มันก็ไม่ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับเออก็นอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มนะครับเป็นตัวอ่า skin คาตานะนั่นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับเราจะมาสุ่มนะครับเป็น skin คาตานะใหม่ซึ่งถ้าถามว่าเอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนนะกิจกรรมเออวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาอัปเดตมาไหมคุณผู้ชมหรือว่าคาตานะเข้าแล้วไหนนะเป็นคาตานะนั่นเองนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรู้สึกว่ามีกิจกรรมเติมเพชรด้วยนะครับคุณผู้ชมไหนนะนี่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 อ่าเป็นเติมเพชรรับรอยสักนั่นเองนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าก็รับคู่ไปเลยนะครับนี่แล้วก็ได้ตัวพิมพ์เขียวไปด้วยนะครับ โคตรเท่นะครับเป็นลายไทยเลยมั้งเนี่ยคุณผู้ชมเป็นลายเสือนี่โอ้โหมีแบบลายวานอนอยู่ข้างหลังด้วยนะครับโคตรเท่นะอันนี้ก็มาสุ่มกันได้นะครับมาเติมกันได้นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมของโฟเฟสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโคตรเท่นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันครับไปกันเลยเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนท่าต่อยใหม่นะคุณผู้ชมครับปุ๊บปุ๊บนี่เท่กว่าเดิมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู Lucky Royale กันดีกว่านะครับนี่เลยนี่เลยอ่าอันนี้ก็คือเป็นชุดเดียวกันนะเป็นชุดตัวนี้นั่นเองนะครับชื่ออะไร Imperial อะไรนั่นแหละก็นี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมใหม่นี่ บอกได้เลยว่าคาตานะโคตรจะสวยนะครับเป็นคาตานะเหมือนคาตานะสายรุ้งนะครับแต่จริงๆมันคือคาตานะอะไรคุณผู้ชมเป็นคาตานะเทรสเมทัลลิกนั่นเองนะครับเป็นตัวที่สวยมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับดูดิจะเป็นเหมือนของดีเจนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโคตรสวยนะครับ คือแบบอยากจัดมากเลยอยู่ครับอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ไวๆมากอ่ะสีสายรุ้งคือแบบสวยโคตรอ่ะผมชอบมากอ่ะตัวนี้โห เอฟเฟกต์แต่ว่าน้อยไปหน่อยแต่ว่าพูดถึงคือแบบโคตรชอบนะมันก็พอดีแล้วแหละลงตัวแล้วแหละสวยมากเป็นสีรุ้งโหสีโคตรสุดอะผมชอบมากผมก็เลยแบบมาสุ่มละกันเนาะคลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมีทอมสันด้วยนะครับเป็นทอมสัน Trash อะไรเนี่ย Trash Metallic เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับเป็นชื่อเดียวกันเลยเนาะตัวนี้บวก damage หนึ่งแล้วก็ระยะเพิ่มสองนะโอ้โหตัวแบบพวกโมเดลเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวรูปร่างเลยนะโอ้โห เท่มากดูดิโอ้โหเปิดตัวได้เท่มาก โคตรสวยนะครับดูดิ เท่จัดอะคือแบบมาจัดกันดูดีกว่านะก็คือจะเป็นตู้เก้าเพชรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคาตานะ Trash Metallic เนี่ยผมจะได้หมดในกี่เพชรนะครับผมโคตรเท่ปะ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 เอาของออกแล้วกันนะครับอ่ะชุดดำมาออกแล้วกันนะครับอ่ะชุดดำออกแล้วก็นี้อาจจะเป็นเตี่ยวเซียนแนวอยู่เอาออกไปแล้วกันนะครับปั๊บมาก็ตอนนี้ออกผมยังไม่มีเพชรแนวผมขอเติมเพชรแป๊บโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็เติมเพชรมาแล้วเนี่ยมาก็เราก็มีตัวเลือกอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเก้าเพชรเราจะได้หรือเปล่าไปกันนะครับครั้งแรกปุ๊บ ขอได้ไหมแบบขอครั้งแรกผมยังไม่เคยเลยนะที่แบบได้ครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวนะเหมือนเขาล็อกนั่นแหละผมว่าเอายี่สิบเก้าเพชรผมว่าถ้ายี่สิบเก้ามันก็ไม่ดูอ่าเกินไปเนี่ยโอ้โห สี่สิบเก้าเพชรก็แบบอืมน่าจะได้แล้วนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแนวยุงครับโอ้โห เก้าสิบเก้าเพชรก็ถือว่าแบบสวยจัดเลยนะถ้าไม่ได้เก้าสิบเก้าเพชรเนี่ย <laughs> ปั๊บปั๊บโอ้โหอีกนิดเดียว โคตรดวงไม่ดีเลยคุณผู้ชมอะเก็บของไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่าสวยมากคุณผู้ชมดูดิโปสเตอร์ก็โคตรแบบระยิบระยับโคตรเท่นะโอ้โหอยากให้เขาจบไทยมากๆผมว่าตัวนี้เนี่ยสวยสุดๆไปแล้วและสำหรับผมนะผมว่าสวยที่สุดแล้วในบรรดาตัวคาตานะของผมเนี่ยแล้วก็มันมีสัญลักษณ์ของ ดี วาย แอล เอ็ม ด้วยนะครับอันนี้คือแบบขอเบรกไว้ก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันคือตัวคาตานะที่มาคู่กับตัวละครหรือเปล่านะครับเนี่ยว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับตัวละครที่เป็นตัวดีเจนี่เฮ้ยหรือว่าเป็นตัวนี้คุณผู้ชมครับดีมิทรีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับดีมิทรีเอ้ย ใช่ไหม มีส่วนนะคุณผู้ชมครับตัวย่อมัน ดี แอล เออไม่รู้เหมือนกันนะ ดี วี แอล เอ็ม เอ้ยผมไม่รู้แต่ว่าสัญลักษณ์เป็นแบบสีเหมือนกันเลยนะมาก็สุ่มต่อแล้วกันครับขอท่าจิบน้ำชาก็ได้นะครับปั๊บ ย่าไปโอ้โหอย่างเกลือเลยนะครับแล้วก็ก้าวไปปุ๊บ อุ้ยได้แล้วแล้วก็เก้าเพชร เรียบร้อยฮะเป็นคาตานะ Trash Metallic นะครับเรียบร้อย โคตรเท่นะคุณผู้ชมครับเป็นคาตานะที่สวยสุดที่ผมเคยสุ่มมาแล้วก็เคยมีมาใน ไอ ดี ของผมเลยนะครับผมว่า โคตรชอบนะอันนี้พูดแล้วก็แบบถูกใจเลยนะตัวนี้โห แบบ โดนใจมากอะคาตานะตัวนี้บอกตรงๆเลยนะครับมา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 เดี๋ยวเรามาดูของเหอะของใหม่กันก่อนและกันนะครับไม่รู้จะเหอะได้กี่วันนะเดี๋ยวก็มีของใหม่มาอีก มามามาหน่อยนะนี่โคตรเฟี้ยวฮะนี่แล้วก็ดูดีกว่านะครับปั๊บ อันนี้คือดูหลายรอบไปเนาะ นี่นี่เดี๋ยวเราลองแบบโชว์หน่อยแล้วกันนะมันเต้นได้ไหมคุณผู้ชมครับ มันต้องเป็นยังไงมันถึงจะเต้นแบบอ่าเอาคาตานะมาถืออ่ะมันถือนิ่งแล้วเหรอมันไม่แบบมีท่าทางแล้วเหรอคุณผู้ชมอ่ะมี เฟี้ยวนี่แล้วก็โอ้โหเข้ากับชุดสีรุ้งผมมากเลย มาคุณผู้ชมครับไหนๆก็มาแล้วเอาเอาดีไหมคุณผู้ชมครับผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ก็เลิกนะคุณผู้ชมครับเนี่ยนะจะเป็นตัวทอมสันนะครับทอมมี่นะปั๊บ น่าจะได้ท่าทางอ่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้ยไม่พอแล้วพอแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่น่าไปผลาญเพชรเลยนะครับโอ้โห ก็เก็บไว้แล้วกันนะครับสำหรับทอมมี่ตัวนี้นะครับ skin ของ Chest Metallic นะครับผมก็เอาตัวเดียวพอนะครับเป็นคาตานะตัวนี้ถือว่าสุดจัดแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับตัวนี้คุณผู้ชมชอบเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ความชอบส่วนตัวผมว่ามันสวยที่สุดแล้วแหละโคตรสวยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มาสุ่มให้ดูแล้วก็สรุปว่าเก้าเพชรผมไม่มีจริงนะก็ผมหมดไปตอนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แบบน่าเกลียดจนเกินไปนะครับก็สุดยอดเลยนะครับร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็อัปเดต patch ใหม่มาไม่ชอบหรือชอบอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์เลยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีบั๊กมีอะไรตรงไหนไหมที่แบบต้องแก้คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah.